สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Berberya นะคะ อยู่กับฟ้าใหม่ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าใหม่ก็จะมีเรื่องเล่าเนาะ เป็นอุทาหรณ์ก็ว่าได้ เป็นการเตือนภัยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นความรู้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นแบบนี้หรือว่ายังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ก็ให้มันเป็นเตือนภัยกันละกัน ให้เป็นความรู้ เป็นความรู้รอบตัวนะคะ ที่ฟ้าใหม่นำมาฝากกันกันละกันเนาะ แต่ว่าก่อนจะไปที่ไหนนี่หน้าสดมากเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยลิปเลิฟก็ไม่มีอาจจะดูหน้าซีดๆหน่อยนะคะ คุณผู้ชมทุกคนต้องทนดูไปนะคะ เพราะว่าหน้ามันจะซีดๆหน่อยเนาะเพราะเวลาฟ้าใหม่อยู่ที่บ้านนะฟ้าใหม่ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้านะคะ ถ้าอยู่บ้านนี่ก็คืออยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะโทรมๆอะไรอย่างงี้นะคะ แล้ววันนี้ก็เลยแบบว่า พอคิดๆไปนะแล้วฟ้าใหม่ก็คิดถึงอันนี้ขึ้นมาแล้วก็คิดว่าทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
Mommy, let me down. Let me down.
โอเค ลูกอยู่ด้วยนะคะ ไปดูทีวีเนอะ นั่งบนโซฟาเนาะออดิน นี่นะคะ แล้วก็แต่ก่อนที่ฟ้าใหม่จะไปเล่าเรื่องนี้นะคะฟ้าใหม่จะต้อง ขอแบบเท้าความก่อนว่าเราจะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะ ในยุคสมัยนี้ในปัจจุบันนี้นะคะ เราเกิดมาในยุคที่แบบว่าดิจิตอลไงเราเกิดมาในยุคที่ไร้สายแบบWi-Fi อินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องวนเวียนอยู่กับโซเชียลเนี่ยวนเวียนอยู่กับพวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรอย่างนี้นะคะใช่ไหมคะเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะ พอมันเป็นแบบนี้และการที่จะหาคู่กันอยากจะมีแฟนมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นรู้จักกันคนในประเทศไทยด้วยกันเนาะหรือว่าต่างประเทศต่างทวีปต่างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ปกติมากแต่ถ้าใครไม่รู้จักโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นแบบ ผิดปกตินิดนึงเนาะมันเป็นแบบนี้ไหมและการใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยไม่ว่าจะสั่งอาหารอะไรก็ตามอ่ะใช้โซเชียลทั้งนั้นอ่ะใช้แบบออนไลน์ทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งนี้ค่ะ มันเป็น พูดว่ายังไงมันอาจจะเป็นประโยชน์ในมุมกว้างๆเนาะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีเยอะแยะใช่ไหมคะก็คือ อย่างเนี่ยค่ะที่ฟ้าใหม่กำลังจะเล่าต่อไปนี้นะคะก็คือที่ฟ้าใหม่กำลังจะเตือนภัยนะคะพูดอย่างนี้แล้วเตือนภัยอุทาหรณ์นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะที่จะคุยกับ ผู้ชายนะคะที่กำลังมองหาหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่เนี่ยฝรั่งนะคะ
Let me down.
ฝรั่งในที่นี้ก็คือ
Let me down.
โอเค ฝรั่งในที่นี้ก็คือสำหรับคนไทยเนี่ยฝรั่งคืออะไรนะคะเท่าที่ฟ้าใหม่รู้หรือว่าเท่าที่ฟ้าใหม่แบบรู้สึกได้อะเท่าที่ฟ้าใหม่เคยเจอมาก็คือว่าหลายคนฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่พม่าไม่ใช่ลาวไม่ใช่เวียดนามไม่ใช่กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นฝรั่งทั้งนั้น ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่าฝรั่งนะ อินโดนีเซียอะไรเงี้ยก็คนไทยก็เรียกว่าฝรั่งแต่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าคำว่าฝรั่งนี่มันคือมาจากอะไรเนาะคือฟ้าใหม่ก็ไม่รู้นะคะถ้าใครรู้นี่ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะช่วยบอกฟ้าใหม่ด้วยว่ามันหมายความว่าอะไร เรื่องนี้มันคือมันเกิดขึ้นมาเมื่อ ที่ผ่านมาแล้วค่ะ เกิดขึ้นกับคนรอบ คือคนสนิทของฟ้าใหม่เองนะคะ เกี่ยวกับการแชทกับผู้ชายค่ะ เป็นแบบเขาเรียกว่าสแกมเมอร์ใช่ไหม เขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า คือไม่แน่ใจนะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ ผู้ชายแอฟริกันเนี่ย คือผู้ชายตัวดำอะที่เขาว่า จะปลอมตัวเป็นผู้ชายหล่อๆ ไปเอารูปภาพจาก อินเทอร์เน็ตมาแล้วก็มาทำโปรไฟล์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเพื่อที่จะหลอกผู้หญิงอะนะ แล้วผู้หญิงหลายคนก็คือเราตกเป็นเครื่องมือของเขาอะตกไปเป็นเหยื่อของเขาอะไรว่างั้นเหอะ เรื่องมันมีอยู่ว่านะคะ เพื่อนของฟ้าใหม่เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่านี่แก ฉันน่ะกำลังคุยอยู่กับผู้ชายคนนึง
Mommy, let me down.
เขาเป็นคนที่ดีมากเลย เขาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา หลายคนอ่ะมันเป็นประเทศที่ใฝ่ฝันใช่ไหมล่ะ ใครๆก็อยากจะไปอยู่สหรัฐอเมริกานะคะ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนาะแล้วทุกคนก็จะคิดว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่ใช่คนไทยถ้าอยู่ต่างประเทศอะรวยหมดหลายคนคิดแบบนี้ แต่อันนี้ก็คือ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแบบนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรามาพูดในอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แต่วันนี้ก็ฟ้าใหม่ก็จะพูดเกี่ยวกับเนี่ยแหละ แล้วทีนี้เขาก็พูดก็คุยมาได้เนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาทำงานเกี่ยวกับปิโตรเลียมนะ เกี่ยวกับน้ำมันอะไรพวกนี้มีบริษัทเนี่ยอีกไม่นานเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมาแบบ อะไรนะ มาประชุมที่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมาเจอฉันที่ประเทศไทย เขาจะมาที่เชียงใหม่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยฟ้าใหม่เป็นคนเหนือเนาะ ฟ้าใหม่เป็นคนเชียงรายแต่ว่าไปเรียนที่เชียงใหม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็อยู่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเขารวยมากเลยนะ เขามีแม่แค่คนเดียวอยู่กับแม่เนี่ยแล้วก็มีรูปด้วยนะ มีรูปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาก็คือก็โอเคนะคะ ก็คือแล้วก็ไม่ใช่เด็กแล้วด้วย ก็คือแบบว่าเป็นคนที่แบบอายุก็ประมาณแบบไม่ได้เป็นคนแก่นะคะ ก็คือประมาณ 30 กว่า 40 อะไรประมาณนี้นะคะ พอเพื่อนของฟ้าใหม่ก็ 30 แล้วเนาะ และทีนี้ เขาก็คุยกัน แล้วพอคุยพอวันนัดมา ผู้ชายก็ส่งมาว่าโอ้ยฉันต้องขอโทษด้วยนะ แบบว่าฉันมาหาเธอไม่ได้ละ เพราะว่า ฉันน่ะโดนปล้นที่มาเลเซีย พูดอย่างนี้นะคะ กระเป๋าตังค์บัตรเครดิตอะไรหายหมดเลย ตอนนี้ฉันโดนปล้น ฉันอยู่ฉันทำอะไรไม่ได้เลย อย่างเงี้ย คือ เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ย ช่วยโอนเงินมาให้ฉันหน่อย แล้วถ้าเกิดว่าถ้าฉันแจ้งความแล้วอะไรได้เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ฉันจะโอนเงินเนี่ยคืนกลับไปให้อย่างนี้นะคะ เพื่อนก็มาปรึกษาว่าทำเฮ้ยทำยังไงดีอะแบบดูนี่ซีอะไรอย่างเงี้ยเขากำลังตกที่นั่งลำบากนะ คือเขาลำบากมากเลยตอนนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราด้วยความที่นี้เราก็คิดแล้วไง ไม่ใช่ละ
Mommy, let me down.
เป็นเจ้าของบริษัทนะ เป็นเจ้าของบริษัทนะ เป็น CEO ของปิโตรเลียมด้วยนะ แบบทำเกี่ยวกับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้โดนปล้นไปอ่ะมันจะลำบากถึงขั้นแบบมาขอเงินเพื่อนเราเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ต้องให้เพื่อนเราช่วยเลยเหรอ มันไม่มีเครือข่ายอะไรที่สามารถช่วยเขาได้เลยเหรออย่างเงี้ย และทีนี้เราก็เลยคิดคิดคิด <coughs> กับเพื่อนหลายๆคนอะนะแล้วเราก็พูดกันแล้วทีนี้ ก็เลยลงความเห็นว่าเฮ้ยน่าจะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องส่งเงินให้เขานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็พูดไปแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คุยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทีนี้ก็เอาไปเอามาแล้วก็แต่เขาก็ไม่ยอมรับนะตอนแรกอะแต่เอาไปเอามานะก็คือเหมือนกับว่าเรารู้ทันเขาแหละแล้วก็จับได้อะไรอย่างงี้ไงแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้โอนเงินไม่ได้อะไรให้แต่เขายังเขียนหาเพื่อนอยู่ว่าที่รักทำไมเธอเชื่อเพื่อนเธอแบบนี้มันไม่ใช่อย่างที่เธอว่านะอะไรอย่างเงี้ยแต่เคสเนี้ยของเพื่อนก็หลุดพ้นไปนะคะเพราะว่าไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรเนาะแต่มีอีกเคสหนึ่ง ของพี่คนหนึ่งนะคะที่เป็นคนสนิทด้วย แต่พี่คนนี้แต่พี่เขาอะมาบอกฟ้าใหม่ตอนที่แบบว่ามันแบบนิดหนึ่งแล้วไงจ่ายไปสายไปนิดหนึ่งแล้วไงก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่คุยกับผู้ชายคนหนึ่งแต่รู้จักกันทางใน Facebook นะเพื่อนคนก่อนอะรู้จักกันทางเว็บไซต์หาคู่ แต่ว่าพี่คนนี้รู้จักทาง Facebook เพราะว่าผู้ชายติดต่อมาใน inbox อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็คุยกันพี่เขาก็คุยภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้หรอกนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยก็คุยแบบเนาะงูงูปลาปลาไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มีวันหนึ่งแล้วพี่คนนี้ผู้ชายคนนี้ก็บอกมาว่านี่เธอฉันส่งเงินให้มาให้เธอ 2,000 ดอลลาร์นะ ในรองเท้า Converse ซื้อรองเท้า Converse แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ด้วยนะว่าส่งอย่างนั้นอย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเงินอ่ะมันอยู่ในรองเท้าเขาใส่ในรองเท้ามา 2,000 ดอลลาร์นะทุกคนลองคิดดู 2,000 ดอลลาร์นี่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> 2,000 ดอลลาร์ 60,000 หรือเปล่าประมาณนั้นเนาะ 60,000 กว่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีนี้ แต่ว่านะ เขาบอกว่าแต่ว่า เธอจะต้องจ่ายค่าส่งนะอะไรอย่างเงี้ย เธอจะต้องจ่ายค่าส่งนะทีนี้ของมาถึงพี่เขาก็เลยมีคนไทยนะเขาทำเป็นกระบวนการนะคะทำกับเขาว่ามีคนไทยก็ร่วมอยู่ในนั้นด้วยแล้วทีนี้เขาก็ส่งมา ทีนี้เขาก็ส่งมานะส่งมาบอกว่าเนี่ย เงินเราตรวจเช็คแล้วนะแบบว่าในรองเท้าที่ส่งมาพัสดุมันมีเงินอยู่ในนั้นอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ตอนแรกเขาก็พูดอย่างนี้เนาะแต่ว่าคุณจะต้องจ่ายค่าส่งนะ 13,000 บาท แล้วทีนี้ด้วยพี่เขาอะก็ไม่รู้เนาะก็เชื่ออย่างเงี้ยก็เลยจ่ายไปเลย 13,000 พอจ่ายเสร็จปุ๊บ ของก็ยังไม่มาไงมันจะมาได้ยังไงก็คือแบบโดนหลอกใช่ไหมล่ะโดนสแกมเมอร์โดนผู้ชายพวกนั้นเป็นกระบวนการเขาโดนหลอก แล้วทีนี้ เขียนมาอีกรอบหนึ่งบอกว่า เนี่ยพอเราสแกนแล้วว่าเรารู้นะว่าข้างในมันเป็นเงิน 2,000 ดอลลาร์ต้องจ่ายเพิ่มอีก 10,000 หรือว่า 8,000 อะไรก็ไม่รู้ แล้วทีนี้แหละตอนนี้แหละที่โทรมาหาฟ้าใหม่อะแล้วก็ถามว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือทำยังไงดีนี่แหละทีนี้แค่นี้แหละรู้แล้ว ว่ามันก็ว่าโดนหลอกไงก็คือรู้แล้วฟ้าใหม่ก็บอก พี่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อันนี้เลยนะการที่ถ้าสมมติว่าพี่จะคุยกับใครสักคนหนึ่งอะ การที่แบบจะคุยกับใครสักคนหนึ่งอะโอ้ดีน say hello สวัสดีครับสิ ไหนสวัสดีครับทำยังไงสวัสดีครับซูเปอร์แมนสวัสดีครับก่อนทำมือมือมืออยู่ไหน
สวัสดีครับ
ไปเลย ไปพุ่นอะไป ไปโซฟาพุ่นอะ ไปนั่งพอทีวีพุ่นอะ ไปนั่งพอทีวีเอ และทีนี้ฟ้าใหม่ก็เลยบอกไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะพี่อย่างเงี้ยพี่โดนหลอกแล้วเราไม่มีวันได้เงินอ่ะไม่เคยมีด้วยแล้วพัสดุก็ไม่เคยมีรองเท้า Converse ก็ไม่เคยมีเข้าใจไหมคะคือทุกอย่างที่เขาส่งมาให้นี่เขาอะไรอะแบบก๊อปในอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นอะหลักฐานที่ส่งมาเป็นรูปโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันจะโดนหลอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวแบบนี้นะคะมันมีเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มันที่ฟ้าใหม่ยกตัวอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่2กรณีเนาะแค่2เคสแต่ว่าฟ้าใหม่รู้คือคนรอบข้างที่โดนมาแบบนี้มันมีเยอะมากแล้วก็ถ้าฟ้าใหม่เล่าวันนี้มันก็คงจะเล่าไม่จบนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือที่จะพูดได้ตอนนี้ก็คือว่าเตือนภัยนั่นแหละค่ะว่าถ้าใครที่อยากจะ ติดต่ออยากจะมีแฟนที่เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะอยากจะมีแฟนที่เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพราะว่าเราอยากจะไปอยู่ในประเทศในฝันของเราอะไรอย่างนี้นะคะ มันอาจจะมีหลายๆคนเนาะก็ มีช่องทางหรือว่ามีวิธีการเยอะแยะมากมายที่เราสามารถที่จะตรวจเช็คได้นะคะแต่นี้ก็คือเดี๋ยวฟ้าใหม่จะมาพูดในคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าการที่เราจะแชทกับผู้ชายต่างชาติเนี่ยสักคนหนึ่งแล้วถ้าเรารู้จักเขาเนี่ยอันดับแรกที่เราสามารถที่จะเช็คได้ว่าเขาว่าหลอกเราหรือไม่หลอกเราเราจะต้องเช็คยังไงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดกันเดี๋ยวคลิปนี้ขอพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะที่เขากำลังประสบกับสิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย